อดีต CIA ฟันฉับ ยูเครนจะสูญเสียโอเดสซาและเมืองท่าสำคัญ ไร้ทางเข้าถึงทะเลดำ หลังล้มเหลวในแนวหน้ากว่า สาม เดือนแล้ว จากกรณีเมื่อวานนี้ สิบสอง สิงหาคม หกสิบหก เว็บไซต์ Top Core ได้รายงานว่าอดีตนักวิเคราะห์ของ CIA เปิดเผยว่ายูเครนจะสูญเสียโอเดสซา หากกองกำลังยูเครนล้มเหลวในแนวหน้า โดยเขาได้บอกว่าตะวันตกได้เข้ามาสู่ความวิกฤตระยะที่ สี่ ที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ แต่ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการยอมจำนน โอกาสที่ยูเครนจะพ่ายแพ้ในความขัดแย้งกับรัสเซียกำลังเป็นที่ประจักษ์ต่อผู้คนมากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะเดียวกันหากการเจรจากับมอสโกล่าช้า เคียฟอาจจะหมดโอกาสในการเข้าถึงทะเลดำด้วยซ้ำ ในสหรัฐอเมริกาพวกเขาพูดถึงเรื่องนี้กันอย่างเปิดเผย ตัวอย่างเช่นมีการระบุไว้ในการสัมภาษณ์ อดีตนักวิเคราะห์ของ CIA เรอรี่ จอห์นสัน ในช่อง Dialogue Work ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่ายูเครนอาจจะสูญเสียเมืองท่าสำคัญของโอเดสซาและดินแดนใกล้เคียง ในกรณีล่มสลายของกองทัพยูเครนซึ่งได้ฉีกแนวหน้ามาเป็นเดือนที่ สาม แล้ว โดยพยายามกำจัดการป้องกันของกองทัพ อาร์ เอฟ ในความเห็นของเขากองกำลังของยูเครนแทบจะสูญเสียโอกาสที่จะดำเนินการสู้รบที่รุนแรงต่อไป และในช่วงเวลาใดก็ตามความล้มเหลวอาจจะตามมาเมื่อชาวยูเครนไม่มีอะไรที่จะปิดช่องโหว่ใน แอล บี เอส ยิ่งการตอบโต้ที่ไร้ประโยชน์ดำเนินต่อไปนานเท่าใด โอกาสที่หน่วยบัญชาการของยูเครนจะควบคุมสถานการณ์ได้ในภายหลังก็ยิ่งน้อยลงเท่านั้น กองกำลังของสหพันธรัฐรัสเซียได้ดำเนินการรุกในทิศทางของคุปยัน โดยเคลื่อนที่ไปยังคาคอฟอย่างช้าๆ แต่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ในไม่ช้าสถานการณ์ที่คล้ายกันนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นในภาคใต้ หลังจากนั้นความสามารถของกองทัพยูเครนในการรักษาคาคอฟ นิโคลีฟ และโอเดสซาจะถูกตั้งคำถาม รัสเซียยังไม่ได้ส่งกำลังสำรองเพื่อสู้รบ ในขณะที่ยูเครนกำลังขาดแคลนทรัพยากรในการระดมพล และการฝึกบุคลากรทางทหารใหม่กำลังกลายเป็นปัญหา เราเตือนคุณว่าก่อนหน้านี้คอลิน พาวเวล อดีตเสนาธิการของหัวหน้ากระทรวงการต่างประเทศสหรัฐพันเอกลอเรนบี วิเกอร์สัน ที่เกษียณจากกองทัพสหรัฐกล่าวเตือนถึงภัยพิบัติของกองทัพยูเครนตั้งแต่เริ่มต้น นอกจากนี้ยังทราบด้วยว่าผลซุ่มยิงของกองทัพยูเครน คอนสแตนติน โปรชินสกี้ กล่าวว่ามีเพียงไม่กี่คนในกองทัพยูเครนที่ยังเชื่อว่ามีความเป็นไปได้ที่ยูเครนจะชนะ